เปิดคำพูดลิซ่าบนเวทีคอนเสิร์ต BLACKPINK แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ จบลงอย่างสวยงามสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink ที่สี่สาว BLACKPINK จีชู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า เดินสายทัวร์แสดงคอนเสิร์ตเกือบ 70 รอบกว่า 22 ประเทศ ในเวลา 11 เดือน เรื่องของสัญญาวงและสัญญาของแต่ละคน แฟนๆทั่วโลกก็ลุ้นตั้งตารอว่าจะมี BLACKPINK อยู่หรือไม่ ทั้งสี่สาวจะแยกกันเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง ขณะที่ลิซ่าได้กล่าวกับ Blink กลางเวทีคอนเสิร์ตว่า มันเป็นเวลา 2,596 วันแล้ว ตั้งแต่วันที่เราเจอกันครั้งแรก ระหว่างทัวร์ครั้งนี้เราอยู่กับ Blink จนได้มีโอกาสแสดงในสถานที่ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ถ้าไม่มี Blink พวกเราคงไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง ขอบคุณที่ร่วมสนุกและคอยเชียร์พวกเราเสมอมา ขอบคุณที่มอบของขวัญเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ให้กับหนู ขอบคุณที่ทำให้วัย 20 ของหนู สว่างไสวไปพร้อมกับตัวหนูนะคะ ขอบคุณ Blink นะคะ ขอบคุณที่มอบประสบการณ์อันน่าทึ่งเช่นนี้ให้ฉัน ขอบคุณที่ทำให้วัย 20 ของฉัน เปล่งประกายไปพร้อมกับคุณ เรารักคุณมาก และคอนเสิร์ตครั้งนี้บอกเลยว่าสาวลิซ่าเต็มที่มากๆกับทุกโชว์ ตั้งใจทำมันออกมาทั้งร้องเต้นแรปให้แฟนๆประทับใจ ขณะที่บรรดาเพื่อนสนิทและครอบครัวก็บินไปให้กำลังใจเชียร์ถึงเกาหลีใต้เลยทีเดียว